ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชอาจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ ถึงสิบห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ปลายปีแล้วนะคะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำทำนายค่ะ ของผู้ที่เกิดราศีเมษนะคะ เกิดระหว่างวันที่สิบห้าเมษายนนะคะ ถึงสิบสี่พฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษท่านใดที่กำลังรับฟังอาจารย์อยู่นะ อาจารย์ก็ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะ อธิษฐานร่วมกันกับการสับไพ่ของอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็อธิษฐานจิตร่วมกันกับคุณด้วยนะคะ เราอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภความสำเร็จและความรักที่ปรารถนาให้มีความสุขทุกท่านเลยนะคะ ในปลายปีนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งธันวาคมถึงสิบห้าธันวาคมนะคะอ่ะชาวราศีเมษท่านใดที่พร้อมแล้วอธิษฐานจิตร่วมกันค่ะสับไพ่ทั้งหมดเก้าครั้ง เลือกไพ่ทั้งหมดสิบสองใบนะคะสิบสองตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะ ชาวราศีเมษท่านใดพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะเก้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นค่ะ เลือกไพ่สิบสองใบค่ะ สิบสองใบนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ อาจารย์บอกเสมอว่าเป็นการทำนายดวงชะตาทั่วไปไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าเป็นดวงชะตาชาวราศีเมษท่านใด ถ้าท่านใดที่รับฟังแล้วก็ต้องการคำทำนายแบบส่วนตัวเพราะว่าบางท่านอาจจะมีคำถามแบบเฉพาะบุคคลนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวเพื่อต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปลายปีแล้วเราจะได้ทราบดวงกันนะคะ ว่าปีหน้าเนี่ยแนวทางดวงชะตาของเราจะเป็นอย่างไรนะ ตามจากราศีนะ ก็ทักทายอาจารย์เข้ามานะคะ ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะ ครบและ สิบสอง ใบ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าหน้าไพ่ชาวราศีเมษนะคะ ที่จะเกิดขึ้นดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรค่ะ เมษเนี่ยเราต้องทราบกันก่อนนะคะ ว่าโดยทั่วไปแล้วชาวราศีเมษเนี่ยเขาเป็นชาวธาตุไฟ ไฟเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของ อารมณ์แน่นอนและใจร้อนหงุดหงิดง่ายนะคะ โกรธง่ายหายโกรธเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วเก่งเรื่องการเจรจาคำพูดต่างๆนะคะแล้วก็ไพ่ประจำราศีเมษคือไพ่จักรพรรดิเป็นคนที่แบบเป็นมีความเป็นผู้นำเนาะเชื่อมั่นตนเองกล้าคิดกล้ากล้าลงมือทำเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ความโดดเด่นท่านใดที่ต้องการแบบเจาะลึกนิสัยตัวตนนะคะ จุดแข็งจุดอ่อนของชาวราศีเมษก็ไปติดตามรับฟังคลิปของอาจารย์ได้นะ อาจารย์ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นนิสัยตัวตนลึกๆจุดแข็งจุดอ่อนเราจะได้ทราบตัวตนของเราเพื่อเป็นแนวทางการใช้ชีวิตเพิ่มเติมค่ะ อ่ะเรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีเมษดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรค่ะเริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งนะคะปลายปีนี้ค่ะเริ่มตั้งแต่หนึ่งธันวาคมถึงสิบห้าธันวาคมนะคะชาวราศีเมษค่ะตัวตนของคุณนะคะเดี๋ยวนะขยับไพ่หน่อยตัวตนของคุณตำแหน่งที่หนึ่งได้ไพ่ The Death นะนั่นหมายถึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในดวงชะตาจะมีการสิ้นสุดอะไรบางอย่างจากสิ่งที่เป็นอยู่นะ เกิดขึ้นสิ้นสุดตั้งอยู่อย่างเงี้ยค่ะเรียกได้ว่ามีเหตุการณ์เข้ามาซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเป็นการสิ้นสุดจากสิ่งที่เป็นอยู่เป็นการเป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างหลังจากนี้ด้วยเพราะฉะนั้น The Death มาคือการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนมีเหตุการณ์อะไรที่มันจะเข้ามาเพราะฉะนั้นตั้งสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบนะในเรื่องต่างๆรอบตัวเราเนาะ The Death การเปลี่ยนแปลงนะเรียกได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ต้องควบคุมอารมณ์หน่อยนะเพราะบางทีเราอาจจะมีความใจร้อนนะใจร้อนหงุดหงิดเพราะเราเป็นธาตุไฟค่ะต่อไปเราดูตำแหน่งการงานการกระทำนะคะว่าทิศทางเป็นอย่างไรการเปลี่ยนแปลงสามเหรียญมาเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นช่วงของการเตรียมการวางแผน มองว่าเป็นการที่ดีนะมองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องดีเพราะตำแหน่งความสำเร็จเป็นเก้าเหรียญน่ะถ้าตำแหน่งนี้เป็นดาบเนี่ยอาจจะมีเรื่องไม่ดีและต้องกังวลและแต่เผอิญว่าตำแหน่งความสำเร็จเป็นเก้าเหรียญอาจารย์เลยมองว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณวางแผนดีๆปรึกษาหาผู้รู้ดีๆเลือกคัดสรรดีๆอาจจะหมายถึงการคุยกับบริวารลูกน้องหรือคนใกล้ชิดหรือปรึกษาใครบางคนที่มีองค์ความรู้หาช่องทางหาโอกาสต่างๆเลือกสิ่งที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะดูวุ่นวายอยู่บ้างเนาะบางทีสภาพภายในครอบครัวในบ้านมันจะมีเรื่องวุ่นวายมีคนนั้นคนนี้เข้ามาหรือมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงเวลานี้นะ จัดลำดับหน่อยละกันนะ เพราะคุณจะได้เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างด้วยการวางแผนที่ดีเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดจะได้เริ่มต้นทำบางอย่างและเป็นการเริ่มต้นที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลการทำโปรเจกต์ใหม่ๆการติดต่องานต่างประเทศการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารแดนไกลต่างประเทศเริ่มต้นทำธุรกิจกับต่างชาติต่างศาสนาแบบนี้ค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการปรับเปลี่ยนเป็นการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดวางแผนดีๆความสำเร็จมานะเพราะเก้าเหรียญเนี่ยมันหมายถึงความสำเร็จที่มาจากความรู้ความสามารถแล้วก็มันมันเกิดขึ้นแบบรอบๆตัวคุณด้วยนะคะเรียกได้ว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานการกระทำต่อไปเราดูเรื่องของรายรับรายได้กันหน่อยนะคะว่างานโอเคและทิศทางการเงินเป็นอย่างไรเพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เรื่องของรายรับ Tower มาเพราะฉะนั้นใช้จ่ายในเรื่องของรายรับรายได้ให้รอบคอบระมัดระวังจะมีรายจ่ายบางอย่างเกิดขึ้นเป็นการจ่ายลงทุนต่อยอดด้านงาน ด้านการเงินวางแผนระยะยาว เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในเรื่องของรายรับที่คาดหวังไว้ที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนแล้วเนาะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเป็นการสิ้นสุดอืมคุณอาจจะต้องเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างคุณจะมีการสิ้นสุดอะไรบางอย่างจากสถานการณ์การเงินที่คุณเคยได้รับอยู่เคยมีเคยเป็นหรือว่ามันเป็นรายรับตายตัวที่เราเคยได้รับอยู่แต่มันจะมีการสิ้นสุดจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการปรับเปลี่ยนจะมีอะไรบางอย่างอาจจะหมายถึงเงินเดือนหรือเงินพิเศษหรืออะไรที่เรารับอยู่เป็นประจำประจำอะค่ะแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันจะเหมือนมีการสิ้นสุดจะมีการปรับหนึ่งอาจจะหมายถึงการปรับให้ดีขึ้นได้เงินใหญ่ขึ้นได้เงินก้อนใหญ่ขึ้นหรือมีช่องทางการเงินอะไรบางอย่างเข้ามาที่มันแตกต่างจากเดิมเช่นเคยทำในลักษณะแบบนี้ได้เงินมาแบบนี้นะแต่ทีเนี้ยค่ะในช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะมีรายรับอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากเดิมที่คุณไม่เคยทำนะคะไม่เคยทำเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มองลู่ทางดีๆนะเพราะการเปลี่ยนแปลงมาการเปลี่ยนแปลงมาตั้งสติค่ะ คุณจะได้พบช่องทางการเงินอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากเดิม ทำอย่าไปฝืนมันนะคะเพราะการฝืนเนี่ยไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นนะมันทำให้เราพังเหมือนตึกมากกว่าแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรายรับที่มีความแตกต่างจากเดิมให้เริ่มต้นลงมือทำนะให้เลือกดีๆจะได้กลับไปทำในสิ่งนี้บางครั้งสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วมันยังไม่สำเร็จผลน่ะมันยังไม่สำเร็จน่ะแต่ครั้งนี้ค่ะคุณจะได้กลับไปทำได้วนกลับไปอีกครั้งหนึ่งและมีความสำเร็จเกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมๆกับการทำในสิ่งที่แตกต่างและเป็นการวนกลับไปทำในเรื่องเดิมๆวางแผนดีๆค่ะ ความสำเร็จมาแน่นอนนะมีสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและทำในสิ่งที่แตกต่างและเป็นการกลับไปปรับแก้ไขเนาะเพราะบางทีที่เคยผ่านมาเนี่ยเราทำแล้วไม่สำเร็จมันไปไม่สุดแต่ครั้งนี้ละค่ะที่ทางมาแล้วตั้งสติดีๆนะอย่าไปกังวลนะเพราะการกังวลใจไม่ได้ทำให้ส่งผลดีกับเรานะคะเตรียมพร้อมเลยละกันนะอาจารย์ว่าเป็นเรื่องดีๆดีกว่าต่อให้มีเรื่องอะไรเข้ามาแต่คุณจะผ่านไปแล้วคุณเป็นจักรพรรดินะต่อไปเราดูเรื่องของความรัก คนมีคู่สี่เหรียญมาเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องของการโฟกัสว่าเราคุณกับคนรักของคุณเนี่ยกำลังช่วยเหลือกำลังลงมือทำสิ่งใดอยู่อะไรก็ตามที่ดูแล้วมันไม่คุ้มอ่ะหรือแบบแกนแกนของสี่เหรียญคือคุ้มไม่คุ้มดูแลโฟกัสที่ผลลัพธ์ถ้าไม่คุ้มค่าดูแล้วเสี่ยงก็จะไม่ทำเรียกได้ว่าช่วงนี้จะโฟกัสเรื่องของผลประโยชน์ การเงินนะหรือผลลัพธ์ที่ได้มาในการทำบางอย่างร่วมกันกับคนรักถ้าดูแล้วแนวโน้มมันแบบมีความขัดแย้งกันคุณก็จะไม่ทำจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งก็ได้นะคะแล้วคุณจะดูว่าเออมันจะมีทิศทางอย่างไรต่อไปสำหรับ สิ่งที่ทำร่วมกันกับคนในครอบครัวหรือคนรักเราอะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีแนวโน้มที่ดีอยู่นะแต่ต้องใจเย็นๆพูดคุยกันนะคะคนโสดล่ะคะคนโสดอาจารย์มองว่าถ้าใครเพิ่งโสดอะหมายถึงว่าเพิ่งจะแบบแยกทางหรือแบบ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงทบทวนความรู้สึกอะห่างๆกันกับคนที่เคยรักมาเป็นไปได้นะคะว่ารักจะ return นะสองเรื่องการวนกลับไปทบทวนความรู้สึกครั้งที่ผ่านมาหรือห่างกันมานานแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้มาเจอเจอกันกับความรักที่เคยผ่านมาคนเดิมๆบรรยากาศเดิมๆความรู้สึกเดิมๆจะกลับมาและครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทีนี้แหละค่ะคุณต้องสำรวจตัวเองแล้วถ้าคุณต้องการที่จะให้ความรักเดิมๆที่เคยผ่านมาแล้วกลับมามีความสุขเหมือนเดิมคุณต้องเปลี่ยนตัวเองอะถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวเองเขาก็ไปเหมือนเดิมไงแต่ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้ให้ไปต่อได้และกลับมาแบบเหมือนกับมีความสุขกันเหมือนเดิมที่เคยผ่านมาคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองทำในสิ่งที่แตกต่างแล้วเรื่องของการเงินก็อย่าไปใช้จ่ายเยอะเพราะบางทีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์น่ะบางครั้งก็มาจากเรื่องของการใช้เงินที่ไม่ระมัดระวังเนาะพอใช้เงินไม่ระมัดระวังก็กลายเป็นปัญหายืดเยื้อกระทบกับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวหรือความรักได้ก็ต้องระมัดระวังต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ดูแลความรู้สึกตัวเองหน่อยนะคะแล้วก็หยุดคิดมากอ่ะพอโมโมแต่คิดมากปุ๊บมันไม่ได้ส่งผลดีกับความสัมพันธ์ของคุณนะถ้าคุณหยุดคิดเรื่องเหล่านี้ได้และเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องต่างๆได้เนี่ยมีโอกาสที่ความรักจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งหรือได้รับความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นครั้งใหม่ก็ได้นะคะแต่เป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นละกันนะได้กลับไปปรับแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะต่อไปเราเรื่องสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังค่ะ การเดินทางไปไหนมาไหนอย่าใจร้อนนะแล้วก็หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาให้ตั้งสติเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงและทำในสิ่งที่แตกต่างอาจารย์มองว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นผู้ใหญ่ช่วยเหลือ งานมีการเริ่มต้นมีการวางแผนที่ดีความสำเร็จมาแต่สำคัญอีกอย่างคือหยุดคิดมากเพราะถ้าเรามัวแต่คิดมากมัวแต่มองอดีตที่ผ่านมาไม่ได้มองความสุขรอบตัวจะทำให้คุณจมอยู่กับความทุกข์อึดอัดกับเรื่องที่ผ่านมานะเด็กถือถ้วยจริงๆคุณจดจ้องคุณต้องการมีความสุขอะแต่พอเราจดจ้องมากๆก็กลายเป็นความทุกข์อีกก็สบายๆผ่อนคลายนะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด หันมามองความสุขรอบตัววางแผนดีๆปรึกษาผู้รู้ผู้ใหญ่สนับสนุนทำในสิ่งที่แตกต่างความสำเร็จมาแน่นอนในทุกๆเรื่องเลยนะคะที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะดวงชะตากำลังเริ่มไปในทิศทางที่ดีในช่วงปลายปีแล้วนะคะทั้งเรื่องการงานนะคะการเงินมีการเปลี่ยนแปลงความรักก็เป็นรักรีเทิร์นสำหรับคนโสดก็หยุดคิดมากกังวลใจนะปรับเปลี่ยนตัวเองซะเพื่อให้ความรักกลับมาสดใสและมีความสุขอีกครั้งก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์นะคะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะแล้วกลับพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าปลายปีนี้แล้วนะคะขอให้มีความสุขนะคะและพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่ะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีย์ณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีย์ณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีย์ณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ